จ๋า นี่คือนิทานกำลังต่อหอคอย ด้วยเลโก้ จริงๆไม่ใช่เลโก้มันชื่อยี่ห้อ megabloks เพราะเลโก้มันแพงพ่อเลยซื้อนี่แทน อ่ะพ่อช่วยพ่อช่วยนี่ต่อนี้ต่อนี้ เสียบปึ้ง นี่ เอาเลยเอาอีก จริงๆมันเป็นของเด็กอายุ4 ขวบใช่ไหม พ่อแอบ
ทำได้ด้วยเหรอ
ก็ต่อได้นะแต่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ากับหัวอะไรเงี้ยจริงๆมันต้องกลับหัวหลายอย่าง แต่จะชอบใจเวลายิ่งต่อยิ่งสูงเนี่ย เอาเลย สูง สูงไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีก อ้าว บางทีรู้สึกว่าโครงสร้างไม่แข็งแรงก็จะรื้อออก <laughs> แล้วก็โยนทิ้ง นี่ทำไมยิ่งต่อยิ่งเตี้ยวะเนี่ย พอดีซื้อไอ้กล่องแบบกล่องใหญ่ๆยักษ์ๆมา เอ้าทิ้งหมดแล้วนิทาน <laughs> เมื่อกี้ยังต่ออยู่เลยอ่ะเสียบเสียบเสียบพ่อช่วยพ่อช่วยพ่อช่วยนี่เสียบแล้ว เสียบปึ้ง เสียบ จึ้งอันนี้ด้วยนี่ด้วย เสียบ นั่นแหละ ไม่ได้ ได้ดิเสียบได้เสียบได้ นี่กดลงไปเสียบจึ๊กนี่ เก่งมาก เอาสูงสูง สูงสูงงี้ เอาอีกเอาอีก จะแอบแบลทำไมนี่แทนแอบแบลทำไมแอบแบล
ถ่ายรูปไง
อ๋อพ่อถ่ายรูปอยู่พ่อถ่ายรูปอยู่
นิทานบ้ากล้องไง
อ่ะ เสียบอันนี้เสียบอันนี้
หมาจิ้งจอก
อ๋อหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกกล้องพ่อเป็นหมาจิ้งจอกอ่ะนี่ เสียบยังไง โชว์หน่อย เสียบ จึ๊ก จึ๊กนี่เอาอีกเอาอีก จึ๊กเอาสูงสูงเลยสูงสูงนี่สูงแล้วสูงแล้วสูงแล้ว เสียบ จึงเอาอีก เสียบจึงเอานี่นี่นี่อันนี้อันใหญ่อันใหญ่ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ เก่งมากเก่งมากตบมือด้วยสิ เก่งมาก พอแล้วยี่ ต่อไปพ่อหยุดถ่ายแล้ว